ตกลงงานเนี้ยที่เขาบอกว่าตัวแทนประกันชีวิตต้องน่าเชื่อถือ
อืม
คำว่าน่าเชื่อถือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการใส่สูท
เออ
แล้วก็ต้องพูดจาแบบเป็นทางการเป็นหลักการมันไม่ใช่
เออ อืม
มันคือการดูแลคนด้วยความมันต้องถูกต้องด้วยแหละ
เออ
มันต้องถูกต้องประกันมันต้องถูกต้อง
ต้องจริงก่อน เออ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางนะครับ ผมนัดรุ่นน้องไว้คนหนึ่งครับ จะไปคุยกับมัน แต่ว่าไม่ได้บอกอะไรมันนะ บอกว่าไปเยี่ยม <laughs> คือคนนี้เนี่ยมันก็เก่งครับ ผมในสายตาผมนะ ก็ถือว่ามีฝีมือใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปถามกันดูว่าเขามีแนวคิดแนวทางในการทำงานยังไง ให้มันแบบงานดีอะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวจะไปหามันนะครับ ตามกันไปเลย บ้านมันก็ไม่ไกลบ้านผมเท่าไหร่ครับ ไป เดี๋ยวขับรถกันไปเลยไป ถึงแล้วครับ อยู่หน้าบ้านละ เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวไปเจอข้างในเลย นี่ผมก็อยู่กับนี่ครับ คนที่ผมจะมาหามึงแนะนำตัวหน่อย
ครับชื่อบิ๊กครับจบ
โถุยเฮีย
ทำไมแนะนำว่าอะไรอ่ะ
มึงแนะนำชื่อจริง
อ๋อยุวธีวรหาวิจิตรานนท์ครับเป็น
มึง ลูกเต้าเหล่าใคร
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตมาตั้งแต่ปี2527
อ๋อ พ่อชื่อเฮียเฉื่อย อันนี้ถ้าใครรู้จักอยู่ในวงการก็จะรู้จักดีนะครับ
อ่า ครับ
ผมบอกเขาว่าผมจะมาหามาเยี่ยมเฉยๆ แล้วก็บอกจะมาตอนเช้ามาถึงมันยังไม่แต่งตัวเลย มันเพิ่งตื่นเลยใช่ไหมมึงแปรงฟันยัง
อ่า ขึ้นไปแปลงมาเมื่อกี้
อยู่ธุรกิจประกันนี่มากี่ปีละ
แปดเกือบเกือบ8 ปีละ
อ๋อมีอยู่มา8 ปีแล้วเหรอ
แป๊บเดียวเอง
แล้วทำไมชื่อบิ๊ก อันนี้คือพ่อตั้งแบบแก้เคล็ดอะไรเงี้ยเหรอ
เอ้ยก็บิ๊กอยู่
แล้วเหรออ๋อ
เออ
มั่นใจ
ดูไหม
คนเขาไม่คุยกันหรอกเรื่องเนี้ย <laughs> ถ้าเขาใหญ่จริงอ่ะ ไม่ได้จะมาถามวิธีการทำงานอะไรของมึงเลย กูไม่ได้อยากรู้
ก็กลับไปสิมาทำไม
ไม่ใช่
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าบิ๊กมึงมีไลฟ์สไตล์หรือมีการใช้ชีวิตแบบ
อืม
มึงดูแบบชิลอ่ะ ในแง่ของการทำงานมึงก็ทำงานมึงก็ดี
อืม
การใช้ชีวิต
อืม
มึงก็ดี ลูกเต้ามึงก็เลี้ยงมีเวลาให้เขาอะไรเงี้ย เมียมึงก็ทำการบ้านอย่างดี
อืม
เมียมึงก็ซิบบอก <laughs> อย่างเงี้ย อยากจะรู้ว่า เฮ้ย ทำไมมึงถึง balance ชีวิตได้วะ
เอาจริงๆก่อนนะ
เออ
ช่วง2-3 ปีแรกเนี่ยที่เข้ามาทำงานเนี่ยทำงานหนักมาก ทำงานหนักแบบหนักเหี้ยๆเลยแบบหนักเหี้ยๆเลยแบบหนักเหี้ยๆเลย7 วันไม่มีวันหยุดเลยเจอลูกค้าวันละ3-4 คนเป็นเรื่องธรรมดาเลยพี่เอางี้ดีกว่าช่วง2 ปีแรกอะทำงานหนักจนวันไหนที่สมมตินัดตอนเย็นตัวแทนทุกคนจะเคยเจอนัดลูกค้าไว้5-6
อืม
โมง
อืม
ลูกค้าแม่งเลื่อน
อืม
เคยเจอใช่ไหมพี่
โทรมา confirm ว่า cancel
confirm ว่า cancel ว่าเออติดธุระติดไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยเขารู้สึกไงกันพี่
ก็คงเซ็งอ่ะ
ผมดีใจ
แล้วทำไมอ่ะจะได้
เชี่ยได้พัก
อ๋อ
จริงๆถ้าผมไม่เคยจดนะผมเป็นคนที่ไม่จด
เออ
record ตัวเองผมกลัวท้อแบบไอ้เหี้ยเจอคนเยอะยังขายไม่ได้ผมเลยไม่จดแต่ผมอะทำตลอดประเด็นคืองี้พอเขา cancel ผมดีใจเลยนะเว้ยแต่พี่เชื่อผมไหม ถ้าเขาบอกผมสัก4 โมงนะว่า6 โมงเขาจะไม่เจอผมอะผมหานัดใหม่เสียบได้เลยวะมันเจอคนเยอะจนแบบ
เออ
บางทีเปิดวันจันทร์มาปุ๊บแม่งเต็มถึงวันอาทิตย์แล้วอะ ช่วงแรกทำงานหนักแต่ยังไม่มีนัด
เออ
เพราะมันนัดไม่ได้ไงแต่พอมันผ่านมา1 ปี2 ปีบางทีมันมีทั้งปีต่อ
เออ
มันมีทั้งอะไรมันก็เป็นโอกาสให้เราไปเจอแล้วเราก็คุยหรืออาจจะแค่เยี่ยมหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นก็จะเป็นเนื้อหาการทำงานอะ
อ่า คือไปทำงานว่าง่ายๆ
ไปทำงานอะ
ไอการที่เรามีไลฟ์สไตล์แบบทุกวันเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วมึงจะมาทำงานแบบนี้เลย
อืม
มึงต้องทำงานหนักมาก่อน
อืมผมบอกตรงผมอ่ะผมเป็นคนขายไม่เก่ง ผมรู้สึกว่าคนขายเก่งคือคนที่แบบไปถึงแล้วมันทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เลยถ้าผมจะได้ที่แบบไปถึงแล้วซื้อเลยคือลูกค้าอยากซื้ออยู่แล้วซึ่งน้อยแหละ
เออ
คือผมรู้สึกว่างานเนี้ยจิตใจสำคัญจิตใจเราอะพอเราเจออย่างเงี้ยสมมติซื้อมาไม่ต้องเยอะเอาแค่3-4 หมื่นก็พอรูดบัตรมาแล้วด้วยนะ
เออ
ที่บ้านไม่ให้ทำเรา hurt อ่ะ
อืม อืม
สู้ไม่เอาเลยดีกว่า ผมก็เลยใช้วิธีว่าผมคุยให้เคลียร์ก่อนเลยแล้วผมอ่ะให้ลูกค้ากลับไปตัดสินใจเลยนะ
เอาไอ้สัตว์
ผิดหลัก การขายเหี้ยๆเลย
หลักการขายมันไม่มีตายตัว
อ๋อเหรอแต่ผมไม่ค่อยเห็นใครเขาสอนกันอย่างเงี้ยแต่ผมอะรู้สึกว่าเอากลับไปให้เขาพิจารณาเลยแต่ผมก็มีการเหมือนล็อกไว้อย่างเช่น
เออ
อันนี้น่าสนใจหรือเปล่าครับพี่มีคำถามอะไรไหมเฮียหมด
ขอไปคุยกับที่บ้านก่อน
ถามจริงๆพี่เบนว่าเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆใช่ไหมครับไม่ต้องตอบเอาใจผมนะ
มัน เออ เออเฮ้ยมันน่าสนใจเว้ย
โอเคแต่ว่าถามนิดนึงถ้าจะทำจริงพี่ต้องปรึกษาใครไหมฮะหมายถึงว่าคุยบอกเขาหรือไปให้เขาช่วยตัดสินใจพี่
ก็บอกเขาหน่อยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวไม่บอกเดี๋ยว
อ่า
ทะเลาะกัน
เออดีพี่เอางี้พี่ผมอะไม่อยากให้พี่ไปมีปัญหากับครอบครัวหรืออะไรเพราะว่าอยากจะทำประกันถ้าพี่จะทำอ่ะพี่ทำเพราะพี่เป็นห่วง คนอื่นๆใช่ไหมเออแต่ว่าก็ผมก็เห็นด้วยนะถ้าพี่ไปบอกเขาแล้วเขาบอกว่าอย่าทำเลยเปลืองตังค์หรืออะไรอ่ะ ผมว่าพี่ก็ไม่ควรไปทะเลาะหรือไปงัดกับเขา
อืม
เพราะจริงๆเขาก็เป็นห่วงพี่พี่ก็เป็นห่วงเขา
อืม
แต่ผมก็ยังไงฝากพี่พิจารณาแล้วกันครับผมเชื่อว่าพี่อ่ะเข้าใจทุกอย่างที่วันนี้เราคุยกัน
อืม
ว่าวันนี้ถ้าพี่จะทำอ่ะพี่ทำเพราะเรื่องอะไร
เหมือนเราดักไว้ก่อน
ดักไว้ก่อนเลย
ดักข้อโต้แย้งเลยว่าข้อโต้แย้งมีกูตอบแต่กูก็ให้มึงไปคิด
อืม นี่คือ มันไม่เรียกว่าเทคนิคแต่เรียกว่าประสบการณ์ผมอะสอนว่าถ้าผมได้อะไรมาแบบทันทีได้มาเร็วอะบางทีมันไม่ชัวร์
อืม
แล้วผมจะ hurt พอผม hurt เสร็จผมจะเครียดแล้วมันจะทำให้ผมทำงานต่อไม่ได้
ก็คือเราอ่ะมีวิธีในการรักษาใจเราเอง
เออรักษาใจ
โอเคดีว่ะแล้วก็
กลับยัง
กลับหาอะไรกูยังไม่ได้กินข้าวเลย
<laughs>
มึงมีอะไรกูกินเปล่านี่กูมาตั้งแต่เช้าเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวรอเมียทำก่อน
อะไรอร่อยอ่ะ
ข้าวคลุกน้ำปลา
อันนี้คืออะไร
คือตั้งแต่ช่วงโควิดมาอันนี้มันเริ่มจากอันนี้น้ำพริก
เออ
มีหลายรสน้ำพริกเอาไว้โรยข้าว
อยากจะกินน้อยหน่อยเป็นยาระบาย
<laughs> กินมากเป็นยาถ่าย
กินมาหน่อยเป็นยาระบายเออ
ก็อันเนี้ยก็เป็นมีน้ำพริกน้ำย้อยน้ำพริกปูอัดน้ำพริกอะไรทีนึง
น้ำพริกปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนใช่ไหม
เออชอบอันนี้อะไร
คนสั่งเยอะ เรียกว่าหมูเพลิน
อืมมัน
มันเป็นกึ่งกลางระหว่างแคบหมูกับหมูกระจก
กระปุกเท่าไหร่
ประมาณเนี้ยพี่
โอ้ยกูหมายถึงราคาไอ้ห่า
อ๋อ69
เออโอ้ย69เองเหรอ
อืม
ทำไมมึงชอบเลขนี้อะ
เมียตั้งอย่าถาม
โอ้โห รู้เลยว่าคนขายเป็นคนยังไงเดี๋ยวมีไลน์แอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ผมไม่ได้เป็นคนตั้ง ไหนอะ อ๋อ
แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ
เออเล็ก
ฝากไว้ด้วยนะครับอาหารธรรมดารสชาติไม่ธรรมดา
อืม
แล้วไปเรียนคอร์สกูยัง
ยังเลย อ่ะผมเล่าเรื่องพี่เบนซ์ให้ฟังผมเข้ามาปี55เนี่ยเข้า FA เราคนเก่งๆมาสอน
อืม
พี่เบนซ์ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ใน FA มาสอน
ครับ
ทุกคนที่มาสอนส่วนใหญ่นะที่ไม่ใช่พี่เบนซ์นะจะอารมณ์ว่าแบบ วิชาการอ่ะคือเอาพูดตรงๆมันก็มีความรู้มีประโยชน์แต่มันก็หาวอะนะ
เออ
แต่พอพี่เบนซ์มาพูดนะผมแม่งไม่หาวเลย
มึงหลับเลย
ผมออกไปข้างนอก
<laughs> ทุย
ไม่ใช่คือพี่เบนซ์มาพูดแบบอ่ะ character ตอนนั้นพี่เบนซ์ก็ อาจพูดตรงๆนะยังไม่ภูมิฐานเท่าตอนนี้นะแล้วกวนตีนด้วยผมก็คิดว่าเฮ้ยคนทรงนี้พูดจาประมาณนี้โอเคเขาไม่ได้พูดหยาบคายแต่แบบก็ไม่ปกติอ่ะหมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าพูดแบบเป็นทางการแบบซีเรียสแบบ
เออ นี่คือชม
ถ้าพี่กวนตีนขนาดนี้พี่ทำงานนี้ได้ผมกวนตีนกว่าผมต้องทำงานได้ดีกว่าตกลงงานเนี้ยที่เขาบอกว่าตัวแทนประกันชีวิตต้องน่าเชื่อถือ
อืม
คำว่าน่าเชื่อถือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการใส่สูทแบบว่าต้องพูดจาแบบเป็นทางการเป็นหลักการมันไม่ใช่
เออ อืม
มันคือการดูแลคนด้วยความมันต้องถูกต้องด้วยแหละ
เออ
มันต้องถูกต้องปรับปรุงแล้วผมพี่เบนจะเก่งเรื่องการขายไอเดีย
ต้องจริงก่อน เออ
การเล่านิทานการเล่าเรื่องอะไรที่แบบว่าเครื่องคิดเลข
อ่า
กดเลข1 0 0 0 0 0อะไรเนี่ย
อ่า
บ่ออะไรสระว่ายน้ำกระโดดลงไปมีน้ำไม่มีน้ำเนี่ย
อ่าอ่า
คือมันก็เป็นการขายไอเดียมันไม่ได้ขายไอเดียให้ลูกค้าผมหรอกมันขายไอเดียให้ผม
อืม
แล้วเราค่อยไปกลั่นกรอง หาจับประเด็นต่างๆเพื่อไปคุยกับลูกค้าของเรา
อืม
คือพี่เบนก็เป็นอาจารย์คนแรกๆที่ผมจำได้ผมยังอัดคลิปเลยผมเขียนแคปชั่นว่าแบบนักขายสุดแนวอะไรสักอย่างอะประมาณเนี้ย
เออเออเออ
ยังไม่ค่อยรู้จักอะตอนนั้นอะ
เออ
หลังจากนั้นอะผมจำได้ผมนั่งคุยกับเบนอีกทีตอนไหนพี่จำได้ปะ
ที่อเมริกาปะ
เฮ้ยความจำแม่นก็เลยได้ถามพี่เบนซ์ได้ปรึกษาเมื่อกี้วันพี่เบนซ์มาก็ยังนั่งปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้
อ่า
พี่เบนซ์ก็ประสบการณ์เยอะ
เออ
ตัวแทนทุกคนน่ะ สิ่งที่ขาดมันไม่ใช่ความรู้ฟังพี่เบนซ์เนี่ยผมว่าหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องของ mindset อะที่พี่ชอบพูดบ่อยๆอะไรที่เป็นงานจงทำพื้นฐานความคิดอะถ้ามันคิดได้แบบเนี้ยมันไม่ต้องมีใครมาเตือนหรือมาคอยตามมาอะไรให้เราทำงาน
อืม นะ
แล้วเราจะทำงานอย่างมีความสุข
อย่าลืมไปเรียนคอร์สบริหารด้วย
ได้
ก็เราก็ยังอยู่ใน track นะแต่ว่าช่วงนี้มันก็อาจจะติดภาวะอะไรแบบนี้ก็ว่าไป
ความถี่อาจจะน้อยลงหน่อยความถี่ในการเจออะไรเงี้ย
อืม เออก็โอเคครับได้ไอเดียได้แนวทางว่าจะใช้ไลฟ์สไตล์แบบสบายๆมันก็ต้องมีที่มานะ
อืม
ไม่ใช่ว่าง่ายๆก็ฝากไว้ ไปทำงานนะก็ขอบคุณมากวันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวละขอบคุณที่มาให้ไอเดียกับคนฟังนะครับแล้วก็หวังว่าใครฟังอยู่ก็เอาไป
อืม อืม
เรียนไม่มีแล้วล่ะ กินข้าวเดี๋ยวไป หากคุณสนใจที่จะติดตามข้อมูลดีๆการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆในวงการนะครับติดตามได้ที่ Facebook Line แอดและช่องทางอื่นๆไม่พลาดนะครับ